ก่อนหน้านั้นฉันลืมไปเลยว่ามันมีเทปลับอยู่ ซึ่งน่าจะอยู่ด้านในออฟฟิศ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะลองไปเปิดดูดีกว่าว่าเขาได้พูดอะไรเกี่ยวกับงานกะดึกตมนี้บ้าง แต่ก่อนอื่นฉันขอปิดประตูนี้ก่อน ฉันจะลองใส่มันไปนะ เอาละเริ่มการใส่ได้เลย
Welcome, valued employee. This is your first night on duty here at Terminal 13. Travelers will arrive at your counter and scan their passports. Their data and travel details will appear on your monitor. This is very important. Your job is to ask a few questions to make sure their answers match their data. If everything checks out, accept the traveler's passport and let them through. Occasionally, something won't feel right or their story will not line up. In that case, do not hesitate to reach for the gun below your counter. Be careful, some will not be who they say they are. If you let one of those through, the company insurance will not cover what happens next. Good luck, and thank you for keeping our country safe.
คืนที่สอง โอ้โห กลับมาที่เดิม นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย อ้าว โอ้โห นึกว่าประตูมันจะไม่เปิดซะแล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันขอกระโดดเข้าทางตรงนี้เลยละกัน ประตูเนี่ยเดี๋ยวค่อยเปิด ตอนนี้เรามีกับระเบิดกับปืนใช่ไหมอ่ะเก็บมาเลย เชฟ แล้วก็ตอนนี้รอคนเข้าเมืองมา รู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะกำลังเดินมา อุ้ย โอ้โห เฮ้ย เป็นไงบ้างคืนนี้ฮึสบายดีไหมคุณพนักงาน ฉันก็สบายดีอยู่ ว่าแต่นายชื่ออะไรเนี่ย เจคอบฟาร์เมอร์ส โอเค ฉันขอถามคำถามหน่อยนะ นายน่ะเป็นคนประเทศอะไรงั้นเหรอ คือฉันน่ะแน่นอนว่ามาจากแคนาดาน่ะ เป็นประเทศที่ภูเขาจะใหญ่ๆหน่อยน่ะ แล้วจะมาที่นี่นานแค่ไหนอ่ะ ช่วยบอกฉันที อันที่จริงแล้วฉันว่าจะมาอยู่ในเมืองนี้สักเดือนนึงนั่นแหละ แล้วงานล่ะ ฉันก็ไม่ได้ทำงานเต็มเวลาเท่าไหร่หรอกนะ ตอนนี้ฉันกำลังโฟกัสกับการเป็นเด็กนักเรียนน่ะ แล้วเหตุผลที่จะเข้าเมืองนี้ล่ะ เธอพอจะตอบฉันได้ไหม อันที่จริงแล้วเหตุผลที่ฉันมาเนี่ยเพื่อที่ฉันจะมาเที่ยวรอบในเมืองนี้สักหน่อยแล้วก็มาถ่ายรูปนั่นเอง ถ้าเขาบอกว่ามาเที่ยวแล้วก็มาถ่ายรูป ในนี้บอกว่ามาเปิดประสบการณ์ ก็ ถือว่าถูกนะ สำหรับนัทนัทว่าถูกนะ ถึงเขาจะไม่ได้บอกโดยตรงแต่ นัทก็เชื่อเขาว่า มันน่าจะใช่ ขอบคุณมากนะ ลาก่อน อ่ะ ซื้อเลย จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนัทเก็บเงินจนสามารถซื้อของได้แล้ว นี่ พอเราซื้อของเสร็จเนี่ย เราก็จะมารอของในตรงส่วนที่ ของเนี่ยมันจะ drop ลงมานั่นเอง เอ๊ะ เดี๋ยวเราซื้ออะไรเนี่ย Music Box Music Box เดี๋ยวเราซื้อกล่องเพลงมาเหรอ ฉันจำได้ว่าฉันไม่ได้ซื้อกล่องเพลงมานะ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวคนเข้าเมืองมา เฮ้ย เป็นไงบ้างคืนนี้ เดี๋ยวนะ คุณเป็นตำรวจงั้นเหรอ คนนี้ชื่อ Walter Briggs Walter Briggs ฉันจะเชื่อเขาดีไหมว่าเขาเป็นตำรวจอะ ลองถามเหตุผลกันละกันว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่ โอเค ไม่ใช่แล้ว แกไปเลย ไอ้ตำรวจปลอม นี่ได้ โอเค เยี่ยม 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 หยิบไม่ถู หยิบไม่ถูมา โอ้ย พอหยิบไม้ถู แล้วอยู่ๆฉันก็ปวดท้องเฉยเลย นี่มันบ้าอะไรกันล่ะเนี่ย โอ้ยรีบเช็ดก่อน รีบเช็ดก่อน โอ้ยฉันต้องรีบไปเข้าห้องน้ำ โอ้ย ให้ตายเถอะ ตอนเนี้ยฉันปวดขี้ซะด้วย โอ้ย รีบเข้าหน่อย เปิดประตู เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ ไฟกระพริบ แล้วประตูเปิดคืออะไร อะไรอะ อะไร วะ สาบานนะว่านั่นไม่ใช่ตัวที่มันจะตามหลอกหลอนเราอะ สาบานนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปทำงานกะดึกต่อดีกว่า เดี๋ยวเขาหักเงินเดือนเรา เห็นเขาบอกว่าถึงจะให้เงินวันละพันก็จริง แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าทำงานไม่เรียบร้อยเขาจะหัก คนละ200อ่ะ เฮ้ย แย่จังเลย คนนี้มาแล้วสินะ เหมือนชื่อไอโกะทานากะ นี่ไง เขาทำงานเป็นเมดมาจากญี่ปุ่น แล้วก็น่าจะมาอยู่ที่นี่นานซะด้วย แล้วก็เหตุผลที่เขามาเนี่ย เขามาขายบริการเหรอ ที่ฉันมาที่นี่เนี่ยเพื่อที่ฉันจะมาซื้ออะไรบางอย่างแค่นั้นเอง ซื้ออะไรบางอย่างเหรอ แต่ในนี้บอกขายบริการนะ ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วนะ แล้วงานล่ะ จริงๆฉันก็ทำงานเต็มเวลาในธนาคารนั่นแหละ ในธนาคารเหรอ ไปอยู่ในธนาคารเลยไป ไอ้ธนาคารปลอม เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็ทำการเช็ด อุ้ย เร็วๆๆๆๆทำความสะอาด เร็ว รีบเช็ดก่อน รีบเช็ดก่อน โอ้ย เช็ดจน เป็น10ชาติ โอ้ย คนเข้าเมืองเต็มเลยเนี่ย ให้ตายเถอะ เฮ้ย ไอ้พวกนี้ เร็วๆหน่อยสิ คนเขาจะรีบเข้าเมือง โอ้ย เดี๋ยวทางเราจะรีบบริการให้เร็วที่สุดนะคะ อึ๊บ เอาล่ะ ไหนดูซิคนนี้ชื่อเพอร์รี่ ดูบอยส์เหรอ ฉันอ่านชื่อเขาไม่ค่อยแม่นแฮะ งานของเขาคือเป็นบอดี้การ์ดมาจากฝรั่งเศส มาอยู่ที่นี่ก็นานด้วย เขาไม่ได้บอกเลย แล้วก็เหตุผลที่เขามาเนี่ยเพื่อความปลอดภัยงั้นเหรอ ลองถาม ระยะเวลาที่เขามาแล้วกัน มานานแค่ไหนล่ะคุณ ก็ฉันจะมาอยู่ที่นี่ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้นะเพื่อความปลอดภัยนั่นน่ะ แล้วคุณมาจากประเทศไหนงั้นเหรอ ฉันมาจากฝรั่งเศสนะ Bonjour Bonjour dus Bonjour จ้า เอาล่ะ แล้วเหตุผลที่มาที่นี่ล่ะ อันที่จริงเหตุผลที่จะมาที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะมาป้องกันผู้คนจาก พวกก่อการร้ายน่ะ อ่ะ ฉันพอจะเชื่อก็ได้ ฉันน่าจะถามแค่3ใน4แต่ฉันปล่อยนายไปได้นะ อันที่จริง นั่นก็ดีแล้วละ เอาเป็นว่าฉันขอบคุณมากเลยแล้วกันนะ ลาก่อน บอดี้การ์ดคนนั้นเนี่ยช่างแปลกจริงๆแฮะ ใส่ผ้าปิดตา ในข้อมูลนี้เนี่ย ใส่ผ้าปิดตาเหมือนโจรสลัดแฮะ ก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาจะเป็นบอดี้การ์ดจริงหรือเปล่า แต่ฉันว่าน่าจะใช่นะ เอ้ย เดี๋ยวเราข้างหน้านั่นคืออะไรอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว นี่มันตำรวจที่เราเคยเจอก่อนหน้านั้นใช่ไหม เฮ้ย ว่าไง จำฉันได้ไหม ฮะ มาที่นี่นานแค่ไหนล่ะ คุณตำรวจ ก็ฉันจะมานานจนกว่าภารกิจของฉันจะสำเร็จนะ ฉันว่านายน่าจะจำฉันได้นะ โอเค ก็ได้ ฉันจะจำนายก็ได้ ฉันปล่อยนายไปก็ได้รอบเนี้ย หวังว่าจะไม่พลาดนะ ขอให้เป็นการกะดึกที่ดีนะ เอาเป็นว่าฉันไปก่อนละ ขอไปปกป้องประเทศก่อน ถือว่าตำรวจคนนี้ทำหน้าที่ได้ดีนะเนี่ย คนนี้ชื่อจอห์นสันซะด้วย เอ๊ะ แล้วมันจะมีอะไรน่ากลัวไหมนะ ฉันเนี่ยอยากจะรอจังเลย อยากรู้ว่ามันจะมีผีมาหลอกเราหรือเปล่า จะว่าไปแล้วเหมือน คนเข้าเมืองก็เข้ามากันรัวๆเลย คนนี้ผมทองซะด้วย หวัดดีไอ้หนุ่มที่นี่ช่างเงียบเลยแม่ ฉันไม่มั่นใจว่าคนนี้ฉันเคยเจอหรือยังนะ ถ้ายังไม่เคยเจอก็เดี๋ยวจะลองถามทั้งหมดเลยละกันนะ เหตุผลที่มาที่นี่เพราะอะไร ก็ที่มาที่นี่เพื่อที่ฉันจะมาทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ฉันจะรีบกลับไป แต่ในนี้บอกงานกีฬา มันใช่หรือไม่มันใช่ไหมเนี่ย แล้วมาจากประเทศไหนอ่ะ ก็จริงๆฉันเติบโตมาจากแคลิฟอร์เนียน่ะ แคลิฟอร์เนียอ่ะก็ถูกอยู่อุ้ย ตกใจหมดเลย อุ้ยโอเคอันนี้ถือว่าเขาตอบแล้วนะ แล้วงานล่ะ งานของฉันเนี่ยคือเล่นกีฬาใช่ไหมล่ะก็ไม่ได้มีอะไรมากซะหน่อยแต่ในนี้บอกเป็นนักเรียน ไม่ใช่แล้วจ้ะไอ้หนูไปใต้ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ
Warning. Emergency lockdown.
ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยน่าจะมีพวกปีศาจเนี่ยหลุดออกมานะขอให้แกเนี่ยระวังตัวให้ดีเฮ้ยวางกับระเบิดโอเค
Evacuate personnel immediately.
มันมาฝั่งไหน มันมาฝั่งไหน อ้าว
Attention. False alarm.
ดูเหมือนว่า
Return to your posts at once.
การแจ้งเตือนเนี่ยมันจะผิดพลาดนิดหน่อยนะแต่นั่นก็ถือว่าเป็นการป้องกันตัวที่ดีเหมือนกันก็ขอบคุณมากเลยนะ แหมทำเอาฉันเสียขวัญซะเฉยเลยไอ้บ้า ฉันว่ากลิ่นมันเหมือนกาแฟสดจังเลยนะที่นี่เนี่ย มีใครทำกาแฟไว้หรือเปล่า ไม่มีหรอกกาแฟ ฉันกินแต่โอวัลติน คนนี้เหมือนคุ้นๆนะ เหมือนเขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาจากออสเตรเลีย เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะลองถาม ดูว่าเขาทำงานอะไรเป็นนักเรียนจริงไหม คือจริงๆแล้วผมเป็นนักเรียนน่ะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยแล้วก็อยู่ในแผนคอมพิวเตอร์น่ะ อ๋อ ฉันปล่อยไปได้ใช่ไหมเนี่ย น่าจะได้แหละฉันว่านะ ลองปล่อยไปดู เผื่อจะได้ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณมากนะฉันไปละดูแลสุขภาพด้วยกะดึกแบบเนี้ยขอบตาดำปีแน่ ก็แหงอยู่แล้วล่ะขนาดคนอัดเกมก็ขอบตาจะดำอยู่แล้ว ยังต้องมานั่งกะดึกอีกไม่อยากคิดสภาพเลยว่าขอบตาเรามันจะดำมากแค่ไหน ว้าย อะ โอ้ my god โอ้โห ดูเหมือนว่าแกน่าจะเอาพวกปีศาจนั่นเข้ามานะ ตอนนี้เนี่ยขอให้แกเนี่ยหลบเจ้าปีศาจให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันจะมาเขมือบแก อุ้ยอะไรอะ แล้วไหนกับระเบิดนี่ไงกับระเบิด ไปซื้อกับระเบิดอีกสักอันนึง ไปซื้อกับระเบิด กับระเบิดกับระเบิดโอเคซื้อมาแล้วทันไหมเนี่ยโอ้ยไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทันมันไม่ทันแล้ว โอ้โอ โอ้โอได้ยินเสียง ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยปีศาจมันจะมาที่นี่แล้วนะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่แกต้องทำคือกำจัดมันซะแล้วมันก็จะออกไป โอ้โหนั่นไงปีศาจมานี่มานี่ว้าย อุ้ยไฟค้างเลยเออ อ่อน อุ้ยปิวเลย มันไปยัง อุ้ย มันไปแล้วสินะ เอาล่ะในคืนที่2เนี่ยถือว่าผ่านไปด้วยดีแต่ดูเหมือนว่าฉันน่าจะพลาดไป2คนน่ะโธ่เอ้ยเสียดาย คืนที่3ฉันหวังว่ามันจะเป็นคืนสุดท้ายที่ฉันจะมาทำงานกะดึกที่นี่แล้วนะ เอาล่ะรีบเข้างานกันเถอะ เฮ้ย รู้สึกว่าใจคอไม่ค่อยดีเลย เวลาที่ ช่างมันเถอะไม่อยากพูดเยอะแล้วมันเจ็บคอ นี่หวังว่าจะเป็นคืนสุดท้ายที่ฉันจะมาทำงานที่นี่นะ แล้วคืนอีกคืนนึงเนี่ยฉันว่าฉันจะไม่ทำมันอีกแล้วฉันจะไม่มากะดึกที่นี่อีกเพราะว่ามันมีแต่เรื่องแปลกๆให้ชวนขนหัวลุกแทบแย่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่มันตัวคนหมอแต่นี่คือไรอันมิลเลอร์ ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วนะหมอ นี่หมอจริงหรือเปล่าเนี่ย เปล่านะนี่หมอจริงนะดูข้อมูลดีๆสิมันมีอาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้างก็ได้ ผิดพลาดกันเหรอ ผิดพลาดกันเหรอนี่กระเด็นไปเลย เมื่อกี้มีการหัวโยกด้วย ไม่ถูไม่ถูไม่ถูฉันต้องการไม่ถูตอนนี้ คนที่กำลังจะเข้าเมืองในตอนนี้ฉันขอทำความสะอาดก่อนนะเพราะว่าคราบเขียวมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรฉันรอได้เสมอ รอได้เสมองั้นก็ดี ฉันจะได้เช็ดทำความสะอาดตรงนี้ไปเรื่อยๆเลย เฮ้ย พอฉันเห็นคราบพวกนี้เนี่ยรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาล่ะรีบเช็ดแล้วก็รีบเข้าไปทำงานซะหน่อยเดี๋ยวฉันจะโดนหักเงิน เอาล่ะ คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยแอนเดรีย ลีวิส เกิดวันที่6เดือน9ไม่ ต้องเป็นวันที่9เดือน6ปี1994ทำงานเป็นพนักงาน ส่งของเนาะ อยู่ที่มาจาก USA แล้วก็มาที่นี่อาทิตย์เดียวอีกอย่างเหตุผลที่เขามาเพราะว่าเขามาหาเพื่อนเหรอ มาหาเพื่อน จะเชื่อดีไหมเนี่ย จริงๆแล้วก็ที่ฉันมาเนี่ยก็มาหาเพื่อนนั่นแหละนะเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้เจอเพื่อนมาตั้งปีหนึ่งแล้ว ฉันถามแค่คำถามเดียวมันพอจะมีน้ำหนักไหม งั้นลองถาม ประเทศที่เขามาละกัน แน่นอนว่าฉันมาจาก USA น่ะ ไม่ใช่ประเทศอื่นซะหน่อย อ่ะ เชื่อก็ได้ งั้นฉันปล่อยแกไปก็ได้นะ อ่ะ ขอให้เป็นค่ำคืนดีๆนะ เอาเป็นว่าฉันไปก่อนละ ฉันขอไปหาเพื่อนฉันก่อน เฮ้ย ไปได้ก็ดี ฉันเองก็รู้สึกเหนื่อยแทบจะแย่อยู่ละ ไหนฉันลองมาซื้อ blunderbuss สิ เป็นปืน shotgun ใช่ไหม มันเหมือน โอ้โห ว้าย อุ้ยเดี๋ยวเก็บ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 ดิ โอเค เก็บแล้ว เตรียมปืนไว้ให้พร้อม ฉันว่าไอ ตัวสัตว์ประหลาดนั่น มันมาอีกแล้ว
Critical alert. A threat has reached threat and eliminate it as fast as possible.
โอ้ my god ดูเหมือนว่าแกเนี่ยน่าจะ โอ้โห อะไรอะ อะไรอะ โอ้ my god เดี๋ยว เราสามารถซ่อนได้ไหม ปิด ปิด โอ้โห เผลอยิงไปแล้วกระสุนนัดหนึ่ง ถ้าแกมาฉันยิงนะ เดี๋ยวนะ เราขอลองกลับเข้าไปใหม่ เหมือนเขาบอกว่าให้เรากำจัดพวกสัตว์ประหลาดเท่าที่ทำได้ แล้วไหนอะ ไหนอะ ไหนอะสัตว์ประหลาด
Threat elimination unsuccessful. Safety cannot be guaranteed.
โอ้ my god ฉันไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว ได้โปรด มันเหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวนะ นี่คุณตำรวจมางั้นเหรอ เฮ้ย ช่วงเย็นๆค่ำๆนี้มันก็ช่างดูเงียบเหงาจริงๆอะนะ เฮ้ย สแกนแป๊บ คนนี้คือมาร์คเจนเซ่น หน้าตาก็ตรงทุกอย่างตรงปกหมดเลยอะ เป็น police officer เป็นตำรวจในสำนักงาน มาจากสหรัฐมาอยู่ที่นี่3อาทิตย์แล้วก็เหตุผลที่เขามาเพื่อ security duty เหรอ เรื่องระบบความปลอดภัย ฉันจะเชื่อเขาดีไหมเนี่ย ไหนๆเขาก็เป็นตำรวจแล้วอะนะ อ่ะ ฉันจะลองใช้เจ้า importer check ดูแล้วกันว่าเขาเป็น คนปกติจริงไหม ใช่ไหม อ้าว 15 Robux ปะทอ เอาเป็นว่าฉันขอบคุณมากนะ แล้วก็อยู่ที่นี่อย่างปลอดภัยด้วยละและที่สำคัญนะ ระวังซอมบี้มันมากัดกินแกด้วย ฉันเข้าใจแล้ว อย่าเตือนฉันเลย เมื่อกี้เราก็ โดนมาแล้ว หวังว่ามันจะไม่เกิดการซ้ำรอยเกิดขึ้นนะ คนนี้ ทำไมหลังดูแอ่นแอนหน้าตาก็ดูประหลาดประหลาด แต่ดูจากในรูปนี้แล้วเขาก็ตรงปกดีนะ ทำงานเป็น หนุ่มโรงงานเหรอ มาจาก USA แล้วก็ ระยะเวลาก็ไม่รู้ด้วย เหตุผลที่เขามาก็เพราะว่าน่าจะเปลี่ยนงานหรอมั้ง โอ้ เอาจริงๆนะฉันก็มาที่นี่ก็แค่คืนเดียวนั่นแหละ แล้วฉันจะไปได้หรือยัง ยังไปไม่ได้ ก่อนที่จะไปเนี่ยฉันขอถามก่อนว่านายทำงานอะไร ฉันก็ทำงานที่ในโรงงานนั่นไง เธอไม่รู้เหรอ ในข้อมูลน่ะมันก็มี แล้วประเทศล่ะ ก็อเมริกาอยู่แล้วนี่นะ เหตุผลล่ะ ก็ จริงๆฉันก็เปลี่ยนบริษัทมาทำงานนะ เพราะว่าบริษัทเก่ามันไม่ใช่ตัวเลือกของฉันเท่าไหร่ มันไม่ใช่ทางของฉัน อ่ะ เชื่อก็ได้ เชื่อ ฉันบอกเลยว่าฉันเชื่อ Later ไว้เจอกันนะ เดินเอียงอย่างกับอะไรเลย ซื้อกับระเบิดไปสักหน่อยดีกว่า ไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ แต่ฉันก็หวังว่าจะให้มันจบแบบภายในเร็วๆนี้ด้วย ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่อยากเล่นแล้ว ฉันไม่อยากกะดึกแล้ว เก็บกับระเบิดมาก่อน เผื่อมีตัวอะไรมาเพิ่ม เหมือนมีผู้หญิงคนนี้มาค่ะ ผู้หญิงคนนี้ตัดทรงพิกซี่ซะด้วย หวัดดี ฉันเอง นายจำได้ไหม มายาทอเรสเหรอ เป็นแฟชั่นดีไซน์ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอตอบไม่ตรงเท่าไหร่นะ ฉันก็เลยยิงเธอไป แต่ว่าตอนนี้เธอน่าจะกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมแล้วล่ะ ไหนดูซิ โอเค เท่าที่ฉันสอบถามเขามาเนี่ย เอาจริงๆนะ ฉันว่าเราน่าจะปล่อยเขาได้แล้วล่ะ เพราะว่าเขาตอบตรงคำถามทุกอย่างเลย ไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะ เอาเป็นว่าลาก่อน นี่ฉันเอาปืนยิงดีไหมเนี่ย ว้าว โอ้โห อ๋อ นี่ไง พอเราปล่อยคนเข้าเมืองไปแล้วเขาก็จะมาตรงนี้สินะ แต่เราไปไม่ได้อ่ะ มันเหมือนมันมีอะไรติดอยู่ เนี่ย ตรงเนี้ย โอ้ย แล้วฉันก็อยากเข้าห้องน้ำพอดีด้วย ฉันไปเข้าห้องน้ำก็เอาด้วย เฮ้ย ฉันมีปืนนะ อุ้ย นั่นใครอ่ะ นี่มันตัวฉัน แล้วเดี๋ยวก่อนนะ ตัวฉันที่กำลังกวาดอยู่ในห้องน้ำอยู่ ฉันว่ามันผิดปกติแล้วนะ แต่เอาไว้ก่อน ก่อนอื่นฉันไปปิดประตูก่อนเร็ว นี่ไง head chef มาแล้ว เฮ้ย คืนนี้เป็นไงบ้าง ฉันว่าจะทำอาหารมาให้นายซะหน่อย เห็นนายเนี่ยหิวโซ เพราะว่ากะดึกยังไงล่ะ กักบริเวณนะสิไม่ว่า เอาล่ะ คนนี้ชื่อมาโค เป็นเชฟมาจากอิตาลี แล้วก็มาอยู่ที่นี่อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็เหตุผลที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่า น่าจะมาทำอาหารนะ เดี๋ยวดูซิว่าการที่เราถามคำถามแต่ละอย่างเนี่ย มันจะทำให้มีน้ำหนักไหม เหตุผลที่ฉันมาเนี่ยก็เพื่อที่จะ มาทำงานน่ะ พอจะเข้าใจอยู่ใช่ไหม แล้วงานของคุณน่ะ งานของฉันเองก็เป็นเฮดเชฟใน ร้านอาหารเล็กๆแค่นั้นเอง อีก2คำถาม ฉันจะลองถาม duration ดูนะ ว่าเขามานานแค่ไหน จะมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหน อุ้ย ตกใจอะไร ฉันก็จะมาแค่อาทิตย์เดียวแล้วก็กลับบ้านนะ เอาล่ะ ฉันปล่อยละ ฉันว่าฉันอยู่เนี่ย ฉันเริ่มหลอนละ ฉันเริ่มกลัวละ ไอ้เสียงที่มันแบบ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ฉันเริ่มกลัวละ โอ้ย ฉันเหนื่อยอ่ะ มันหมดยัง ฉันอยากรู้ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หมดแล้วก็ ฉันเองก็คงต้องปวดหัวไปยาวๆนะสิ ว้าย ตายแล้ว ตายแล้ว ว้ายตายแล้ว ไฟดับอีกแล้ว ฮึบ วางกับระเบิด ดูเหมือนว่าตอนนี้แกน่าจะปล่อยเจ้า monster เข้ามาอีกแล้วนะ แกพลาดอีกแล้ว ฉันจะหักเงินเดือนแก คอยดูนะ ฉันจะหักเงินเดือนไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียวเลย อุ้ยอย่าใจร้ายกันอย่างนั้นกับฉันดิ ฉันก็ทำงานเพื่อนายเลยนะ ทำไมอยู่ๆมาทำแบบนี้อ่ะ คนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้ปะ โอ้โอ้ อุ๊ย มาไหม มันมาไหม เอาล่ะ มันมาด้วย มันมาด้วย โอเค เหมือนมันน่าจะกำลังเข้ามาใช่ไหม โอเค ใช่ ใช่เลย เฮ้ย ใช่เลย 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 เดินหลบ เดินหลบ ว้าย อุ้ย โดนกับระเบิด โดนกับระเบิดตัวเอง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป ออกไป อุ้ย เฮ้ยจบยัง เย้ในที่สุดแล้วก็จบแล้วกับการกะดึกทั้ง3คืนนะคะทุกคน บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบหลอนมากๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบเราแบบทำพลาดใช่ไหม คือเราก็จะเจอแบบพวก monster เข้ามา แล้วนี่คืออะไรเนี่ย นายเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะตลอดทั้ง3คืน มันก็เป็นอะไรที่เยี่ยมมาก แล้วมันก็ดีที่สุดเท่าที่เห็นมา จากที่ฉันมองแล้วเนี่ยฉันเองว่านายเนี่ยน่าจะดูเหนื่อยกับการปกป้องประเทศนี้มามากเลยนะ ใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะตอนนี้พวกเราเนี่ยกำลังจะที่จะได้เรียนรู้ ทุกคำถามที่ได้ถามไป และทุกความผิดพลาดที่แกได้ทำ มันบอกพวกเราไว้แล้ว ว่าแกเนี่ยดีหรือแย่แค่ไหน นายเนี่ยช่วยพวกเราไว้ได้มากเลยนะรู้ไหม นี่ก็คือสมุดบันทึกสถิติของเราก่อนที่เราจะตายงั้นเหรอ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบการกะดึกด่านตมเนี่ย ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากให้นัดกะดึกที่อื่นอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะ วันนี้เนี่ยนะขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า